สวัสดีพี่ๆน้องๆช่องล็อกกี้นี่สายจวนนะครับคราวนี้ก็เรามาอยู่ที่ เอ่อ อำเภอนะครับอยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับว่า เอาเจ้าอินดี้มาทำอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับก็เคยชมครับปรึ้ง นี่ครับตอนนี้ก็จอดอยู่ที่ ร้านเครื่องเสียงร้านร้านร้านอะไรนะพี่ ร้านบุญธรรมซาวนะครับนี่รางวัล เป็นร้าน ที่ได้รับรางวัลเยอะมาก นี่ครับ ก็ ผมเคยเอารถปิกอัพมาทำกับน้องครั้งหนึ่ง นานแล้วตั้งแต่ หลายปีแล้วนะครับนี่เห็นไหม นี่ร้านก็ผมจะเปลี่ยน power เพิ่ม ที่ว่ามันไม่ดังนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่แหละ เห็นไหม นี่ นี่ครับ อุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยครับ ส่วนตัวไหนที่มัน ไม่พอยังไงเราก็ อ่าเดี๋ยวจะจับใส่นะครับ นะครับผม นี่ครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่เขาครับก็ให้พี่เขา จัดการให้ครับอันนี้ก็มีออเดอร์นะออเดอร์ของลูกค้าสั่ง ครับงานพี่เขาก็ถ้าใครจะใช้บริการนะครับก็จะ วัยรุ่นที่ชอบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับโซนอำเภอเดชอุดมนะครับนาจะหลวยนี่ก็จะรู้จักร้านพี่เขาดีนะ นี่ครับ อ่าเครื่องเสียง อ่าประดับยนต์นะครับประดับยนต์ทุกแบบ แล้วก็รถ พี่เขาเวลาเทศกาลนะ นี่ก็ตัวจี๊ดเลยครับตัวเหลืองนี่ประจำเลย นะนี่ ใครสนใจนะครับใครสนใจแถวอำเภอเดชอุดมก็เข้ามาใช้บริการพี่แกได้นะ ใช้บริการได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ นี่ครับ เจ้าอินดี้เราครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ทำให้จบเลยครับ ทำให้จบเลย นะครับนี่ เอาเท่าที่ได้ไปก่อนนะพี่น้องนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อ่า เดี๋ยวคงจะสู้น้องนนท์ไม่ได้ครับน้องนนท์นี่ เต็มหัวเก๋งเลยยกหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ ต้องไป ใส่ไฮดรอลิกยกช่วยยกแล้วรถน้องนนท์ นี่ นะครับ ตอนนี้เราก็ นี่ครับ งบประมาณพี่แกก็คำนวณออกมาให้เรียบร้อยหมดนะครับจะได้ แจ่มๆหน่อยนะครับ ความงามไม่เท่าไหร่ครับเน้นเสียงไว้ก่อน <laughs> นะครับ เจ้าอินดี้ล็อกกี้ใส่จวดเรานะครับตอนนี้ก็ เข้ามาเพิ่มเติมช่างก็จะดูนะครับว่าจะต้องทำตัวไหนตัวไหนยังไงมั่งนะครับ อ่า ไปดูกัน ถอดก็ได้นะพี่ถ้ามันเกะกะถอดนี่ออกเลย ถอดมันมีน็อตครับ ได้เนาะ ครับ <laughs> วางไว้หน้าคอนโซลก็ได้ สติ๊กเกอร์ทำ เอฟ ซี ขอ นี่ยังไม่ได้เอาไปให้เขาอีก ทีมงานสอแสงทอง เมื่อกี้เจอกันแล้วว่า ขอ ครับ ตอนนี้ช่างก็พิจารณาครับเอาตู้ลงมาก่อน นี่มันต้องถอดตรงนี้เลยนี่มันต้องถอดที่ power ตัวเล็กเนี่ยยังไงมันก็ต้องถอดแล้วลื้อออกมาเลยก็ได้พี่ ไอไอไอสายไฟนะถ้าจะรู้ก็เอานี่ลงมาแล้วก็ดึงออกก็เห็นหมด ครับ มันเลื่อนไม่ได้เบาะตัวนี้เลื่อนไม่ได้ต้องยกเดียว นี่น่าจะเป็นออเดอร์นะครับ อันนี้ อันนี้ใส่รถยังนี่ ฮะ รถสองแถวอู้ ปากสิบสองบ่ ใส่สิบสองนิ้ว อ๋อ อันนี้นี่ครับช่างกำลังรื้อมันต้อง <laughs> มันต้องเอาออกเหมือนสารพัดสารเพอยู่ในนี่โอ้มีหอดเกลียว อุ้ยเอา <laughs> เก็บเก็บออกเก็บออกกันหมด จังย่นย่นกันเลย นะครับ อันนี้ก็จะติดเครื่องเสียงให้เจ้าอินดี้ใหม่ครับเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมครับ จะได้ น่าฟังกว่าเดิมหน่อยนะ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ ร้านบุญธรรมซาวครับ ร้านบุญธรรมซาว เอาให้จบไปเลยครับวันนี้ ให้เสร็จเสร็จไปเลยนี่ครับ ช่างก็จะลงมือทำให้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นดนตรีแดนซ์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวจะพาไปดูรถช่างนะ โอ้โหนี่ครับอินเวอร์เตอร์ตัวเบลเลอร์เลยพี่น้อง ตัวชาร์จครับ ชาร์จไปด้วยเลย โอ้โห รถช่างครับรถช่าง แจ๋วเลย เดี๋ยวพามาดูครับ ว้า โอ้พี่น้อง รุ่นนี้เลยนี่ หวย ยอดเลยครับ โอ้โห จะเยอะไปถึงไหนลูกพี่ โอ้ย นี่ครับข้างในก็มีซับอีกครับ โอ้ลูกพี่เอ้ย จะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหนี่ติดไฟครับไฟเต็มรถเลย ปีสองตัวครับ สุดยอดครับ นี่นะ เฉพาะเจ้าคันนี้นี่ ก็สุดยอดแล้วครับ เครื่องเสียงทั้งคันนะ คันนี้ โอ้แค่นี้ก็หูแตกหูดับหมดแล้ว ครับ อันนี้ต้อง ต้องมีการงัดแงะหน่อยครับเนื่องจากว่า ตอนทำเอา ซิลิโคนยิงแปะหน้าไว้ก็งัดทิ้งไปเลยครับไม่มีอะไรนะ ทิ้งไปเลย แล้วตีใหม่ขึ้นใหม่นะครับขึ้นรูปใหม่ นี่ครับโดย พี่เขาครับช่าง ก็ฝากน้องๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับสาย บันเทิงนะทั้งหลายนะ ใครสนใจติดเครื่องเสียงก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำ ฝั่งเดียวนะผมจะ ดูว่า มันจะออกมาสวยไหมแล้วใครจะเลียนแบบผมไหมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสำหรับรถดำเรา เพราะว่าเราจะประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยในรถนะครับเพราะว่าเราต้องนอนบ่อกันนะ เอามาคอยดูกันนะครับว่าจะออกมา เจ๋งเป้งไหมนะพี่น้องนะ นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตกลงเอาดอกลำโพงออกหรือก็หรือว่าลื้อหาสมบัติก็ไม่รู้ครับแน่นเปี้ยเลย ผมยิงซิลิโคนไว้นะครับ เพราะนั้นผมกลัวมันหลุด ผมไม่คิดว่ามันจะแน่นขนาดนี้นี่น็อตตัวนี้ แต่มันหลุดแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวแม่บ้านผมมาแล้วครับเดี๋ยวเรามา ผมต้องไปทำธุระต่อที่โลตัสนะครับเดี๋ยวยังไงก็ มาคอยติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับกับผลงานของ ร้านบุญธรรมซาวนะครับผมมาคอยดู นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ